สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมคลิปนี้อย่าเพิ่งกดข้ามนะก็เดี๋ยวจะมาสุ่มในเรื่องของเว็บ Zombie Rush นะครับผมนะเป็นเว็บสุ่มกาชานะครับผมขั้นต่ำเพียงแค่ 10 บาทลุ้นรับ ID ดองเพชรถึง 5,000 เพชรหรือ EX เลยนะครับผมนะตัวละครระดับ Extreme นะครับผมนะลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนะครับสามารถเข้ามาสุ่มกันได้นะจ๊ะและแน่นอนครับเครดิตผมยังมีอยู่ 500 บาทนะครับผมนะวันนี้จะทำการมาสุ่มนะครับผม ตู้ 10 บาทนะครับผมคือต้องบอกกันนะครับว่าตู้ 10 บาทมันมีเกลือนะครับผมนะดังนั้นไม่ใช่ว่า 10 บาทแล้วได้ ID หนึ่งไม่ใช่นะครับผมนะแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้แน่แน่ชัวร์ๆนะครับผมก็คือเป็นตู้แบบ 300 บาทขึ้นไปนะครับผมเขาจะการันตีให้คุณนะครับ 2,000 ถึง 5,000 เพชรนะครับถ้าดวงดีอาจจะได้ 5,000 เพชรพร้อมกับเศษทองพันกว่าเศษเลยนะครับผมนะและช่วงนี้ EX ใหม่กำลังจะเข้าแล้วนะครับผมดังนั้นถ้ามาสุ่มและดวงดีนะครับผมคุณจะได้ดีดองไปเปิดได้อย่างแน่นอนนะครับผมและสิ่งที่สำคัญที่ผมจะย้ำนะก็คือดูระบบให้เป็นนะครับผม Google Play เป็น Android นะแล้วก็ App Store เป็น iOS นะครับผมย้ำตลอดนะครับ สุ่มให้ถูกด้วยนะจ๊ะโอเคเดี๋ยววันนี้จะมาทำการสุ่มตู้ 10 บาทนะครับผมต้องบอกมีเกลือนะครับลุ้นรับ 5,000 เพชรนะครับผมนะมาดูว่าผมจะได้ 5,000 เพชรหรือเปล่านะครับผมมาดูกันผมสุ่มไปทั้งหมด 500 บาทนะครับผมถ้าได้มากกว่า1 ID นะผมทำการแจกด้วยนะครับผมเน่เป็นไงล่ะโอเคนะครับไปกันเลยดีกว่าไม่ต้องพูดเยอะวับโอเคครับผมเปิดมานี่ครับผมมันจะมีเกลือนะโอเคผมได้มา1 ID นะครับผมได้มา1 ID วันนี้เป็นวันที่ 20 ที่ผมอัดนะครับผมได้มา1 ID นะครับผมมาดูว่าวันที่ 20 ผมได้ทั้งหมด2 ID ได้มา2 ID ว่ะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะทำการเข้านะครับมาดูว่า ID ที่ผมได้นั้นเป็น ID อะไรนะครับผมนะก็ได้ทำการก๊อปไปแล้วนะครับผมโอเคก๊อปที่ได้ไปนะแล้วก็กดทมินวางไปนะครับผมโอเค ขอได้สัก 5,000 เพชรได้ไหมอยากจะเอามาแจกเพื่อนๆนะครับผมนะมาดูว่าจะได้กี่เพชรกันนะครับผมขอเข้าไปดูหน่อย โอเคครับผมได้มาทั้งหมด 2,700 เพชรโอ้โหสุดยอดนะครับผมนะ ถือว่าดีอยู่นะถือว่าดีอยู่ 2,700 เพชรนะครับผมเฮ้ยตึงๆว่ะตึงๆว่ะโอเค เดี๋ยวเราไหนๆตู้ใหม่เข้าเดี๋ยวเปิดโชว์สาวไปทีนะครับผม 2,700 เพชรมาดูนะมีคนอยากดูหรือเปล่านะครับผมนะกาชาเตะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับผมนะโอเคมาดูกันสัก step หนึ่งนะ ได้คิงเลยหรือเปล่านะครับผมโอ้โหมาดูกันได้คิงหรือเปล่าทมินไปโอ้ยเป็นโคอาล่านะครับผมมาดูว่าได้คิงหรือเปล่า เกลือนรัวๆเลยโอเค เฮ้ย32 GR ป่ะโอ้โห27ป่ะเฮ้ย ภูดำปีทมิน <laughs> ข้ามข้ามข้ามนะครับไปอย่างเร็วนะครับผมนะ ไม่ใช่คลิปสุ่มกาชานะครับผมและเป็นสายหมัดอีกแล้วขอข้ามไปเลยดีกว่าและเป็นสายหมัดอีกบรึมโอ้โหอันนี้เกลือนะครับยิงมาหน่อยได้ไหมนี่ไงการันตี4ดาวกดข้ามไปเลยนะครับผมและเป็นสายวิ่งนะครับผมเป็นเรื่องของ โอ้โหคิงว่าเอาแล้วและเป็นสายหมัดนะครับผมเป็นเรื่องของโอ้โหเป็นแจ็คนะครับผม สุดยอดเลยนะครับผมโอเคผมมาอีกหนึ่ง ID นะครับผมที่ผมได้คือผมได้2 ID นะซึ่ง ID แรกผมแจกแน่ๆแล้วนะครับผม ID แรกผมแจกแน่ๆนะครับผมนะแต่ยังไม่บอกนะครับผมยังไม่บอกรหัสนะเดี๋ยวมาดูอีก ID กันนะครับผมโอเคนะครับผม 2,000 3,000 ก็โอเคแต่ได้2 ID เฮ้ยเดี๋ยวก่อนได้ 5,000 เพชร โอ้โหได้ 5,000 เพชรครับผมเฮ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ 5,000 เพชรเศษทอง 1,000 เฮ้ยเศษทอง 1,000 เลยเหรอ เฮ้ย What the fuck โรเจอร์ ได้อีกแล้วโอ้โหดวงดีอุ้ย ดวงโคตรดีเลยแม่งเอาละครับจบไปนะครับผมถ้าคุณอยากโชคดีลุ้นรับ ID ดองเพชรแบบผมนะครับ 5,000 เพชรครับเมื่อกี้ผมได้โรเจอร์ด้วยโคตรตกใจเลยพูดตรงๆเลยนะถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับผมนะก็สามารถเข้ามาลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับผมเว็บ Zombie Rush นั่นเองนะครับผมนะเชื่อถือได้อย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็ ID ที่ผมแจกนะครับผมเป็น ID 2,000 เพชรที่มีคิงนะครับผมเมื่อกี้นะผมเปิดคิงให้คุณไปเปิด step ต่อไปเองแล้วกันนะครับผมก็เรียกว่าดูมาถึงตรงนี้ถือว่าคุณดวงดีมากๆนะครับผมนะยังไงฝากด้วยนะครับผมและไปพบกับคอนเทนต์ในคลิปนี้กันเลยจ้า หมดปัญหาการโดนโกงและการโดนเกรียน ID เพียงแค่เข้ามากลางกับแอดเอกพัฒน์ชูจิตแห่งกลุ่ม One Piece Bounty Rush Thailand กลุ่มนี้มีสมาชิกมากกว่า 100,000 คน รับกลาง 24 ชั่วโมง และมี ID ดองเพชรราคาถูกจำหน่าย ของแท้ต้องแอดเอกใจเกเรเท่านั้นครับ ลืมบอกไปลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมคลิปนี้เราอยู่กับ X DRAKE HYBRID นะครับผมนะเป็นร่างที่แบบไฮบริดยังไงรู้ไหมฮะก็คือเอา X DRAKE ร่างเดิมมาใส่หน้ากากนะครับผมนะคอสเพย์ทุยไม่ใช่แล้วนะครับผมนะเป็นหมัดฟ้าสุดแกร่งของเขานะครับผมสิ่งที่ผมชอบเขามากคืออะไรรู้ไหมคือขวานทมิฬเขานะขวานทมิฬเขาแบบรูปลักษณ์แบบว่าถ้าตีไม่โดนด้ามขวานนี่คือแบบหัวโนเฉยๆนะครับ นะครับผมแล้วก็ดาบ Excalibur ของเขานั่นเองนะครับผมนี่ค่อนข้างจะดีนะตัวละครนี้ถ้าผมวิจารณ์กันตรงๆนะครับผมนะ เป็นตัว step แต่ skill ของเขาจะค่อนข้างไม่ใช่ step เลยนะครับผมค่อนข้างรุนแรงนะครับผมมี Excalibur นะครับผมพลังโจมตีแรงมากนะครับผมนั้นแล้วก็มีท่าขวานทมิฬแบบนะครับผมตีรุนแรงสุดๆนะครับผมนะสำหรับ X Drake ร่างนี้มีคนขอมานานก็เลยจัดให้สักหนึ่งคลิปนะครับผมนะ โอเคตัวละครนี้มีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับผมอันดับแรกตีกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรค่อนข้างที่จะดีเพราะเมื่อตีนะครับผมจะเพิ่ม def แล้วก็ไม่ใช่ขออภัยเพิ่ม ATK นะครับผม buff ได้แล้วก็จะความเสียหายจะได้รับลดลงนะครับผมจากพวกร้อยอสูรร้อยอสูรมีตัวอะไรบ้างถ้าเราคิดได้1ไคโดไฮบริด2ไคโดโล3คิง4ควีน3 5แจ็ค6อุนติ7นะครับผมฮูฮู8นะครับผมแบ็กมาเลียถุยยังไม่มาเข้านะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับผมก็มีอีกนะแต่ว่าจำไม่ได้แล้วโอเคนะครับผมแต่ว่าที่พูดมาเนี่ยที่เจอใน rank ก็จะมีแค่ อันดับ1ก็น่าจะเป็นไคโดไฮบริด อันดับ2คิงนะครับผมคิงไคโดเนี่ยแม่งติดกันเลย3ก็อาจจะเป็นอุนติก็ได้นะนอกนั้นก็ไม่ค่อยเจอแล้วเจอแจ็คก็ ไม่ค่อยเจอนะครับผมแล้วนะตัวเขาเฉพาะทางนะครับผมเล่นให้มันตรงทางสายทางของเขาละกันโอเคเดี๋ยวเล่นดูนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมนะไปดูค่า sup กันนะค่า sup อยู่ที่161นะครับผมนะเล่นคู่กับไฮบริดอีกหนึ่งตัวนะครับผมนั่นก็คือยามาโตนายน้อยนั่นเองนะโอเคครับเดี๋ยวเล่นดูครับกี่ tag ว่าลืมดู1 2 3 4 5 5 tag ครับผมนะโอเคไปดูนะครับสำหรับตัวนี้ครับ เอาละครับผมอยู่กับ X Drake หมัดฟ้านะครับผมหรือแก๊งขวานซิ่งทมิฬนั่นเองนะครับผมนำมาแล้วดึงไปเลยจ้าแฟนจ๋า โอเคนะครับผมจริงแฟนจ๋าน่าอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมจะได้โชว์สเต็ปเทพนะครับผมนะนี่แม่งเจอโซโลเจอลูฟีดนะครับผมลูฟีดมานะครับผมหลบทมิฬโอ้โหแปลงเซนแมนเซนแมนหลบยากนิดนึงว่ะ โอเคเดี๋ยวรอ Excalibur ไปก่อน Excalibur โอ้โหโดนไปสิครับหลบทมิฬนี่ไงแล้วก็ฟาดขวานซิ่งยัดหน้า <laughs> เฮ้ยลูฟี่โดนนะครับผมอุ้ยโดนแป๊บเดียวจะแตกเลยนะครับโดนท่าทมิฬไปนะ อะไรอันคืนล่างต่อหน้าเขาไม่คืนล่างต่อหน้ารู้ป่ะโอ้โหเมื่อกี้แรงอยู่นะเมื่อกี้แรงอยู่นะ นะครับผมยึดเรียบร้อยโอเคครับเนื้อเกิด GM เจกนะครับผมอย่างนี้แสดงว่าชัยชนะมันมาถึงเราแล้วล่ะนายนะครับผมชนะ โซโลได้อยู่นะต้องระวังนิดนึงนี่ไง Excalibur โอ้โห เอ็กคาลิเบอร์119,000นะครับผมตีบิ๊กมัมไม่ค่อยแรงหรอกจริงๆอ่ะนี่ไงไหมต่อ 3-4 พันไม่แรงหรอก <laughs> โอ้โหเกือบแตกบิ๊กมัมเกือบแตกไอ้น้องหลบ skill ได้แล้วก็ถอยออกมาก่อนสวยงามครับผมยามาโตะโอเคตรงนั้นโดนนะครับผม ไม่ทันนะครับผมไม่ทันหลบทมินออกมาโอเคล้มได้เลือดไงล่ะนี่คือความเก่งของเขานะครับผมมันมี passive หนวดดำนะครับผมนะล้มแล้วจะได้เลือด 30% ใช่ไหม โอเค ระวังระวังระวัง โอเคเดี๋ยวเรา Excalibur นะครับผมใจเย็นขวานซิ่งกด skill ผิด Excalibur โอ้โหดอก 20,000ครับผมนี่ไง นี่ขนาดผมยังไม่ได้ buff อะไรเลยนะครับผม slow แพ้สีเรานะ โอเคให้อาคารับมือไปก่อนอาคาโดนอาคาดอนไม่ perfect โอเคยึดทมินนะครับผมนะหลบออกมาใจเย็นเพื่อน โอ้เข้าไม่ได้นะครับผมเข้าไปแตกแน่นอนเพราะเขาติด boost นะครับโอเคธงหลังสบายๆเอ้ยบิ๊กมัมทำอะไรไปโอ้โหไม่โดนว่ะงั้นก็ Excalibur หนึ่งทีโอ้โหแรงอยู่แรงอยู่แรงอยู่ ทำไมวะอุ้ยตัวตีติดไฟ มันโกงจริงนะครับผมบิ๊กมัม โอ้ยล้มนะครับผมแต่ล้มเห็นไหมเด้งเลือดนะยอมล้มไปเลยนะครับผมไม่ต้อง dodge จังหวะ2ก็ได้นะเอาไปทำอะไรที่นี่มาทำอะไรโอ้โหเดินผ่านไม่ดูอะไรเลยเดี๋ยวก่อนนะเขาดู map หรือเปล่าสีผมมันเปลี่ยนเปล่าวะ <laughs> สีผมเปลี่ยนเหรอ ไม่แน่ใจสีผมเปลี่ยนแน่ๆเลยนะครับผมมันงงๆหรือว่ามันบางทีมันงงๆหรือว่า <laughs> เขามี passive เปลี่ยนสีด้วยนะ นะครับผมก็อาจจะงงๆว่าเอ๊ะอะไรนะทีมเดียวกันหรือเปล่า Excalibur ไปดิทีมเดียวกันบ้านเองสิฮะ slow motion นี่ไงไม่งั้นตีหน้าหงายเลยโอ้ยแตกพอดีนะครับผมไม่งั้นแล้วผมแตกเลยโอเคไม่เป็นไรครับกันธงนี้ก่อนนะครับตรงกลางเพื่อนไหวป่ะผมไม่แน่ใจนะ ถ้าเพื่อนไม่ไหวเราก็ตุยนะครับผมสวยสวยคุณตีสวยได้เลยอู้เก๋ๆแค่นั้นเองบิ๊กมัมมันจะยึดเปล่าบิ๊กมัมไม่แตกเลยอ่ะ เรียบร้อยเสียธงว่ะ โอเคนะผมเลือดผมเหลือน้อยครับถ้าเข้าไปอาจจะแตกได้ครับผมใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบบ้าแล้ว6-5แล้วโอ้โหจะมาตบไม่มีชิวไม่ฟาดนะโอ้โหเรียบร้อยครับผมไม่ใช่ ไม่ทันว่ะ ขออภัยนะครับผมเข้าไป support ช้านิดนึงโอเคครับผมแมตช์ต่อไปกันเลยครับ
お前を処刑する。
โอเคครับผมมาตาอีกตั้งหนึ่งตานะครับผมนะก็ฝากกด subscribe ให้ช่อง Artornative ด้วยนะครับขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจนะจ๊ะเดี๋ยวนี้จะมานะครับผมตบกลุ่ม100 0นะครับผมชื่อคิงใช่ไหมจะมาตบคิงโชว์ไปทีหนึ่งนะครับผมโอเคคิงเราก็มีนะครับผมได้ธงไปงั้นเราก็ยึดธงนี้ก่อนนะจ๊ะนี่ไง นะครับผมถ้าถามว่าตัวนี้เก่งไหมก็เป็นตัว step ที่ พูดถึงว่า mechanic มันจะบางในตัวมันนะมันจะบางนะครับผมแล้วก็skill ผมว่าโอเคผมให้ผ่านนะในส่วนของ skill นะครับผมแต่ว่า <laughs> มันจะมีความบางด้วยนะ โอเคคิงมันหนีครับคิงมันโอ้คิงมันไม่กล้าเจอผมนะ ต้องบอกว่าตัวนี้ชนะคิงได้นะครับผมชนะได้ค่อนข้างได้ด้วยนะ ยึดเรียบร้อยจ้ะ มันเลยอะคิงกลับมาไม่ใช่คิงแม่งฝั่งเราแล้วครับผมโอเคโอ้โหชนแรงเกินนะครับผมชนหลายยิบนะโอเค นะครับผมเราไม่ต้องรีบบุกนะครับผมนะเราเน้นแบบกันธงได้อยู่ถ้าเป็นคิงเป็นอะไรมาบวกกับเรานะนั่นไงเนี่ยล้มแล้วได้เดี๋ยวปะเมื่อกี้คือโดนชนแล้วนะแต่ว่าล้มแล้วได้ไงเข้าใจปะโอเคติดบูนะครับผมงั้นก็ Excalibur ไปโอ้โห29,000นี่ครับผมเราจะ buff แตกเลยนะ 5% นะครับผมนะค่อยๆ buff นะครับผม 5% ละ จริงๆค่อยๆตีก็ได้นะแต่ผม buff ไปแล้ว 5% นะครับผมโอเคบรูคนี่ไงขวานซิ่งวิขวานซิ่งไม่โดนนะครับผมโอเคเอ้ยโดนอะไรวะปะโตอย่าปะโตทำอะไรฉันไม่ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอูมีแชงด้วยมีแชงมีเยอะมีเยอะ <laughs> ขวานซิ่งอีกหนึ่งทีไม่ใช่นะครับผม Excalibur นะครับผมนะเรียกผิด คิงนี่คือแม่งตายเกิดอะตายเกิดแน่ๆถ้าเจอเรานะครับผม skill เดียวตายนะโอ้โหอะไรวะเนี่ย แม่งมาเอาคืน <laughs> แม่งมาเอาคืนว่ะ โอเคเกิดมาครับบอกว่าคิงมาเจอผมแน่นอนนะครับผมเรารับมือแค่คิงแล้วกันบุ๊กเราไม่ยุ่งนะครับผมมันค่อนข้างลำบากนะ buff มานะ โอเค ไม่เป็นไรครับผมก็มีข้างหลังที่ คิงไม่ยอมกันธงนะครับผมเขาไม่กันอยู่แล้วก็ไปใส่วิ่งนะคิงกันธงก็โง่แล้วนะครับผมโอเคธงกลางน่าจะไม่ได้นะครับผมต้องระวังคิงนิดนึงยึดทมินเนอะ ไอ้ใครอ่ะอ๋อติดช็อตแม่ติดช็อต ผมมาแล้วแม่ผมมาแล้วครับแม่เอ้ยแม่มาข้างหลังเหรอทำไมแม่มาข้างหลังด้วยเขาดอเข้าธงแล้วก็ยัดหน้าไป14,000อย่าดอเข้าธงนะจ๊ะอย่าดอเข้าธงนะจ๊ะบอกเลยนะจ๊ะนี่ไงดอกละ5,000โคตรแรงเลยนะครับผมติดบูธอะนะ โอเคเขาเหลือคิงตัวเดียวคิงจ๋าโอ้คิงอยู่บ้านนะครับลงบ้านไม่ได้ว่ะ จริงๆ skill หนึ่งมันน่าจะ warp ไปได้นะครับผมจริงๆอันนี้ผมส่วนตัวนะแต่มันก็จะเลยความเป็นตัว step นะครับผมนะที่บอกโอเคธงหน้าธงหน้าเฮ้ยธงหน้าเฮ้ยแม่ยืนเพลินหลับหรือไงวะ <laughs> โอเคครับจบไปนะครับผมก็ยังไงฝากกดไลค์กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ตั้งใจทำมากๆนะครับผมนะผมใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีมีความสุขมากๆครับผม
よう、侍。カムサリ。